ขอมือหน่อยค่ะ อ่ะ sit down down ขอมือหน่อยอ่ะเก่งจังเลยค่ะ อ่ะเอาขอมืออ่ะเก่ง เราต้องซูมนิดนึงนะคะ ในการ ก้มต่ำค่ะ งานซ่อมบำรุง BY JJ จากเอื้อยน้องพาเลาะนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับช่อง
พบกับช่องเอื้อยน้องพาเลาะอีกแล้วค่ะ
เอื้อยน้องพาเลาะอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็
จะพาทุกคนไป
ยุ่งงานค่ะ
เล่นน้ำ
วันนี้จะไป มีภารกิจคือ ล้างรถในบ้านทุกคัน <laughs> กะไปเบิ่งเฮาว่า เฮาสิล้างแบบใดให้มันสะอาด ไปค่ะไป
เริ่มที่คันแรกเลยนะจ๊ะทุกคน คันนี้นะจ๊ะ
รถเลี้ยงงัวเรานี้ค่ะ
ขอมือหน่อยค่ะ อ่ะ sit down down ขอมือหน่อยอ่ะเก่งจังเลยค่ะ อ่ะเอาขอมืออ่ะเก่งจังเลยนะโอ้ยเรียกกันหัวมันเลยเอ้า นี่นะคะ เราก็จะเริ่มล้างกันแล้วนะ ตอนนี้เจเจก็ฉีดน้ำเพื่อที่ว่าเราจะได้เอา ล้างฟองนะคะ ล้างน้ำสะอาดก่อนแล้วก็ล้างฟองนะคะทุกคน อะไรอ่ะ
นี่นะคะ ผู้ใดสิเอาพนักงานล้างรถกลับมาจ้ะ มีแล้วหนึ่งอัตรา ดีดีดีดู
สะอาดเอี่ยมอ่องแน่นอน
ให้มันดีสมค่าแรง
สะอาดเอี่ยมอ่องแน่นอน
ยังไม่ได้สักตัวเลย
โดยฝีมือ เจเจนะคะ
อันนี้วันนี้เปิดร้านคาแคร์
ถ้าเราเปิดร้านคาแคร์จะมีใครมาล้างรถไหมคะเนี่ย
นี่ได้ เอ้ยน้องคาแคร์
เออ ได้เลย อันนี้ได้เลย ขอคนสนับสนุนด้วยค่ะ เอ้ยน้องคาแคร์ค่ะ เราต้องซูมนิดนึงนะคะ ในการ ก้มต่ำค่ะ
ก้มต่ำ ของฉันมันต้องอะไรมาวะ
อะไร
เพลงหมอลำ
อะไรอะ
เออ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  อะไรวะเออ
ตอนนี้ก็ ฟอกสบู่แล้วนะคะ เราฟอกสบู่ไว้แล้วนะ
คืนนี้ว่าสภาพ เป็นได้จ้ะเป็นแต่เพราะจ้างเป็นล่างไหนบ่ คุณ <laughs> ลิงน้อยหนึ่งอัตรา พ่อเห็นยัง ล้างรถธรรมดาไม่มีจ้ะ เอาเลยจ้ะเอาเลย มีป้าเขามาขอใบมะกรูดอยู่หน้าบ้านค่ะ เขาบอกว่าเอาเลยเอาเลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ดีมากค่ะดี
สะอาดมาก สะอาดเอี่ยมอ่องเลย
เอาลากขึ้นไป ลากขึ้นไปแล้วก็ไปฉีดฝั่งหัวให้หน่อย ฉีดขึ้นไปบนหัวเลยนะเธอ
เนี่ยขึ้นไปหมดแล้วนะ
ให้มันไหลไปข้างหน้าด้วยอ่ะ คุณนะคุณนะ ปลากระดีได้น้ำหาวดองดองค่ะ ตอนนี้ก็ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ เช็ด ให้แห้งค่ะ เป็นอันเสร็จ คนละข้างนะ ข้าง
งานซ่อมบำรุง BY JJ จากเอื้อยน้องพาเลาะนะคะ <laughs> งานซ่อมบำรุงนะคะ เติมน้ำค่ะ เติมหม้อน้ำนะคะ
อันนี้เป็นบริการแถมนะคะเนี่ย โอ้ย
แถม เติมยังไงให้มันล้น ครั้งหนึ่งนะคะ
คันนี้เห็นไหม ล้างเสร็จแล้ว สบายจ้ะ
งานซ่อมบำรุงนะคะ ต้องทำเองทุกอย่างเลย เติมหม้อน้ำนะคะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็ภารกิจเสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้วนะคะ
เหนื่อยเหมือนกัน
เติม
แค่คันเดียวนะเนี่ย
อุ้ยเชี่ย
ไอ้สองคันนี้มันยังไม่ค่อยสกปรกเท่าไหร่
เพราะว่าเราล้างมาแล้ว
ก็ ยังไงก็ ฝากช่องด้วยนะคะ เอื้อยน้องพาเลาะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe and กระดิ่งด้วยนะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ